เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยตูมตามพี่มีเรื่องปรึกษา เอ้าสวัสดีครับพี่ศักรินทร์โอ้โหเป็นอะไรครับพี่วิ่งหน้าตาตื่นมาเลย เฮ้ยตูมตามพี่ว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ว่าระบบรถพี่น่าจะมีปัญหาเมื่อคืนพี่ไปจอดซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วคราวนี้ไฟด้านหน้ามันค้างกับไฟท้ายมันค้างอ่ะพี่ต้องทำไงบ้างอะตูมตามบอกพี่หน่อยได้ไหม เอางี้ครับพี่เดี๋ยวใจเย็นนะพี่เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนนะ เฮ้ย อย่างนี้มันเป็นยังไงเนี่ยบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าต้องทำไงบ้าง เอางี้ครับพี่ศักรินทร์ครับใจเย็นๆนะครับพี่เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังก์ชันเหล่านี้ให้พี่ได้ฟังนะครับเดี๋ยวยังไงเชิญนั่งก่อนนะครับพี่ อ่ะโอเค อธิบายให้พี่ฟังหน่อยดิ พี่ศักรินทร์ครับคืออย่างนี้นะครับระบบนะฮะมันไม่ได้เกิดจากไฟค้างครับพี่แต่เกิดจากการที่พี่ยกไฟเลี้ยวค้างไว้ในกรณีที่พี่จอดรถเพื่อซื้อของนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพี่จะซื้อของซื้ออะไรจอดอยู่ข้างทางพี่ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดไฟฉุกเฉินใดๆครับพี่นะฮะแต่นะครับพี่เองจะนะครับเห็นสัญญาณเหล่านี้เตือนขึ้นเมื่อพี่ยกไฟเลี้ยวค้างไว้อย่างเช่นพี่จอดชิดซ้ายนะครับพี่ยกไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นนะครับไฟตรงบริเวณโคมหน้าและตรงบริเวณโคมหลังจะปรากฏขึ้นครับนะเท่ากับว่าเป็นการส่งสัญญาณครับพี่ว่ารถคันนี้จอดอยู่โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟฉุกเฉินในกรณีว่าถ้าทางนั้นมันมืดจริงๆนะครับพี่ผมบอกเลยครับว่าตรงนี้อาจจะทำให้พี่สบายใจขึ้นนะครับพี่ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างน้อยพี่ก็สบายใจขึ้นแล้วล่ะระบบของ Ford นี่ดีจริงๆนะอืม แค่พี่ยกก้านไฟเลี้ยวขึ้นครับเวลาพี่จอดฝั่งซ้าย ไฟจะแสดงโชว์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับพี่ และสำหรับ trick ดีๆเหล่านี้สามารถติดตามได้ในคลิปผมนะครับนะช่องตูมตูมตามตาม Channel และที่สำคัญครับขออนุญาตฝากโปรโมชั่นดีๆสำหรับกระบะ Ranger XLS นะครับทั้งรุ่นกระบะแคปและรุ่นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษออกรถเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญครับโปรโมชั่นสุดพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับแถมฟรีชุดแต่งให้ด้วยติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด sub ไว้ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆสำหรับรถยนต์ Ford ทุกๆรุ่นโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ